เราคือ O I C อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หนูชื่อพุทธค่ะ
ชื่อน้องพุธอันนี้ชื่อน้อง ชื่อน้องจัสติน อันนี้ชื่อคุณพ่อน้องปอเช่ อันนี้ชื่อชื่ออะไรลูก ชื่อปอเช่ครับ
คุณพ่อรู้ได้ไงคะว่าพี่พอร์เช่เป็นแบบนี้คะ
คือคุณพ่อมีลูกมาคนที่สองแล้ว คุณพ่อก็จะสังเกตว่าทำไมปอร์เช่ไม่ถึงก็เรียกพ่อเรียกแม่ เพราะปอร์เช่ใกล้จะสามขวบแล้ว ปอร์เช่ยิ้มอย่างเดียวหัวเราะอย่างเดียวอ้อแออย่างเดียว คุณพ่อก็เลยสงสัยก็เลยเอาไปตรวจพัฒนาการ ก็คุณหมอก็เจอว่าน้องบกพร่องทางพันธุกรรม มีบกพร่องทางสติปัญญาด้วย แล้วก็พอเริ่มมาเรื่อยน้องก็มีพวกกล้ามเนื้อมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อเรื่อง สภาพร่างกายเป็นหลายอย่าง ทีนี้คุณพ่อก็เริ่ม เริ่มวางแผนครอบครัวว่า จะต้องทำยังไงให้ปอร์เช่ยืนในเด็กกลุ่มๆเดียวกันให้ได้ ก็ปอร์เช่ก็ได้ไปฝึกฝนไปหาหมอหาทุกอย่างที่ว่าปอร์เช่ได้พัฒนาการที่ดีขึ้น ตอนนี้คุณพ่อก็ได้มาถึงจุดนี้แล้วว่า น้อง มีพัฒนาการที่ว่าดีขึ้นที่คุณพ่อทำมาตลอดนะครับ
ปอร์เช่เขาเป็นพิการอะไรเหรอคะ
พิการทางด้าน สมองลูก ไอ คิว อี คิว พี่ปอร์เช่เนี่ยอายุ ยี่สิบ แล้ว แต่สมองเนี่ยเหมือนกับน้องเจตินอายุเท่าไหร่ลูก อ๋อปอร์เช่ก็ประมาณ สิบ ขวบ เป็นพี่เจตินก็ประมาณ สี่ ปี สี่ ปีเอง เฉพาะ ไอ คิว อี คิว นะลูก เพราะปอร์เช่ตัวโตแต่สมองพัฒนาการได้เท่านี้
แล้วพี่พอร์เช่ใช้ชีวิตประจำวันยังไง
ก็ใช้ชีวิตแบบลูกๆทั่วไปทุกคน เพราะว่าแต่ว่ามีคุณพ่อคุณแม่คอยดูอยู่ข้างหลังแค่นั้นเอง ชีปอร์เช่ใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติทั่วไปเลย เพราะว่าจะทำอะไรก็ได้หมด อาบน้ำแต่งตัวตัวเองได้หมด แต่ว่า เราดูแลใกล้ชิดในว่าการสื่อสารของน้องไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยไม่ค่อยดีนัก ก็ค่อยฝึกฝนไปเรื่อยๆครับ
แล้วพี่พอแล้วหนูได้ยินว่าพี่พอร์เช่เขาได้งานมาเขาได้ยังไงคะ
ปอร์เช่ที่มีงานทำคือหนึ่งมันใช้ปอร์เช่ใช้สิทธิ์มาตรามสามสิบห้าเหมือนโครงการของรัฐบาลหรือว่าเอกชนที่ทำโครงการนี้ขึ้นมาปอร์เช่ก็ไปเรียนที่หนังสือที่โสตศึกษาทุ่งมหาเมฆพอปอร์เช่จบป หก คุณครูที่โรงเรียนก็จะมีการส่งเสริมว่าเด็กคนไหนที่ทำงานจุดไหนได้ก็จะเอาน้องส่งไปทำงานที่นั่นทีนี้ปอร์เช่ได้มาทำงานอยู่ที่มูลนิธิเพื่อเด็กพิการเพราะว่า คุณครูมาสอบถามแล้วเอาน้องปอร์เช่มาดูตัวว่า สามารถอยู่กับน้องๆน้องน้องเด็กพิเศษได้ไหมแต่ปอร์เช่เนี่ยได้มาทำงานที่นี่ถือว่า เป็นส่วนหนึ่ง ของ การพัฒนาปอร์เช่พอปอร์เช่ได้มาทำงานที่นี่ที่คุณครูที่โรงเรียนก็ติดติดตามพัฒนาการของน้องว่าน้องมาอยู่ที่นี่เป็นยังไงมั่งเขาจะได้ไปพัฒนากับเด็กคนอื่นทั่วเรื่อยๆไปที่ว่า ต่อจากปอร์เช่ครับเขาจะว่าปอร์เช่นี่ หมดรุ่นก็จะต้องมีรุ่นใหม่ขึ้นมาแทน ทำนองแบบนี้ครับ
ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะบางบางทีคุณพ่อคุณแม่เองพอเห็นว่าลูกมีมีปัญหาหรือว่ามี มีพัฒนาการที่ช้ากว่าเด็กคนอื่นพ่อแม่ก็จะพยายามช่วยเหลือค่อนข้างมากบางทีการช่วยเหลือมากไปก็ทำให้เด็กทำอะไรไม่เป็นนะครับสิ่งสำคัญอันดับแรกเลยคือการทำอย่างไรให้เด็กดูแลช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดนะครับนะพยายามกระตุ้นตั้งแต่ตั้งแต่แรก ในทักษะการช่วยเหลือตัวเองพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารการ อาบน้ำเป็นสิ่งที่จะต้องฝึกให้เด็กทำได้นะครับนะอันนี้คือคือพื้นฐานอันหนึ่งที่พอพอฝึกแล้วเด็กสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ต่อไปก็เป็นเรื่องของการฝนในเรื่องอื่นๆเช่นเรื่องของการจัดการอารมณ์การรู้ว่าโอเคเวลาโกรธจะทำยังไงได้บ้างนะครับนะเรื่องเรื่องของการ การที่จะเข้าสังคมกับเพื่อนนะเวลาเจอเพื่อนจะทักทายยังไงตรงตรงนี้เองเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนหมดนะครับพอเราฝึกฝนเด็กให้ให้สามารถทำได้นะครับอันก็จะทำให้เขาอยู่อยู่ได้ด้วยตัวเองมากขึ้นก็คือต้องต้องปรับมุมมองก่อนว่าเราเราไม่ใช่ว่าสงสารเขาแล้วช่วยเขาทุกอย่างจนในที่สุดเขาก็ทำอะไรไม่เป็น แต่จะทำอย่างไรให้ ให้เด็กสามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากที่สุดซึ่งการฝึกเหล่านี้เองบางทีจะใช้เวลาค่อนข้างมากแล้วก็พอพอเด็กจะต้องได้รับการฝึกฝนที่มากกว่าเด็กคนอื่นๆแต่การที่ใช้เวลาค่อนข้างมากไม่ใช่ว่าจะไม่สำเร็จครับ มันก็จะมีความสำเร็จในแต่ละขั้นเด็กก็จะทำได้แต่จะทำได้มากทำได้น้อยโอเคอาจจะขึ้นอยู่กับความรุนแรงของแต่ละคน แต่ก็คือเด็กที่เป็นไม่มากเราก็ช่วยเหลือทำให้เขาช่วยเหลือตัวเองมากเขาก็ดูแลตัวเองได้มากแล้วก็ถึงจุดหนึ่งมันหลายๆคนก็สามารถเข้าโรงเรียนได้สามารถทำงานได้ในในงานที่ไม่ซับซ้อนเกินไป
เรา คือ O I C อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม
วันนี้พวกเราอะ จับผู้ไพ่
จับคู่สี่วัน
สี่วัน
ดีมากอ้าวเราต้องหาว่าใครเริ่มเล่นก่อนเนาะสี่คน
โอ้แล้ว
ใครเป็นผู้เล่นบ้างเนี่ยเดี๋ยวงงยกมือก่อนใครเป็นผู้เล่นบ้าง
ยกมือขึ
สี่คน้นะอ่า
นสี่คน
อ่ะโอ้ได้ออกเลย
เอาโอแล้วออกเลยโอน้อยออก เฮ้ยเอาใหม่ เอาน้อย
ใครออก
อ่าน้องอ่าน้องจะติน
คนที่หนึ่งเลย อ่ะ
คนที่หนึ่ง
ต่อไปหาคนที่สองที่สามเร็ว ที่เหลือที่เหลือมี
โอน้อยออกเฮ้ยสองไม่ได้ กันไกลไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่โอน้อยออกเฮ้ยไม่ได้ แบซ้ายขวาโอ น้อยออก อ่าสอง
อ่ะคนที่สอง
เท่าไหร่
เป่ายิงฉุบกันที่เหลือ
เอาไปยิงจบกับพี่จบอ่า
วินเทอร์คนสุดท้าย
โอเค
อ่าจำนะทุกคนจำได้แล้วเนาะถ้างั้นใครเริ่มก่อนคะ
หนึ่งสองสามสี่
ไปก่อน
เริ่มเลย
เสา
จับจับดีๆลูกเดี๋ยวขาด
วันเสาร์
ถูกเหรอ ทำไมมาถึงถูกเลยอ่ะ
อ่ะ
โอเคโอเคเอาเก็บไว้กับตัวเลยลูก
เอาเก็บไว้
เก็บไว้กับตัวอ่ะแล้วหนูได้เปิดต่อ
อ่า
หนูเปิดต่อได้
เปิดต่อเปิดต่อ
แดง
สีส้ม
วันศุกร์
เฮ้ยสีแดง
ไม่ใช่
ใช่
ปิดวางไว้ที่เดิมอ่ะคนที่สอง
คนที่สอง วันอาทิตย์ อย่าจำนะ อย่าห้ามจำนะ สีสีเอาประเทศประเทศเปิดดีๆประเทศเปิดดีๆช้าๆโอ้ไอซี
ตาปอเช่ เฮ้ย
เก่งมากไอ้
เปิดต่ออีกคู่หนึ่ง
ที่พูดเรียกเรียกอะไรโอ้อะไรโอ้อะไรโอ้ไอซี อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองถูกต้อง
เอ อ ได้เปิดต่ออีกคู่หนึ่ง
อันนี้เปิดต่อนี่เปิดต่ออีกคู่หนึ่งเปิดดีๆเปิดอีก
ปอเช่ได้เปิดต่อ
เปิดอีกร้านหนึ่งก่อน อีกร้านหนึ่ง วันอะไร วันพฤหัสผิดเก็บไว้ก่อนให้เพื่อนรู้ด้วยวันนี้วันพฤหัสนะครับผิดเดี๋ยวสลับกันหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวหาไม่เจอ
ผิดความไว้อ่า เอาละคุณพ่อคุณพ่อทำให้ยากขึ้นด้วย
อ้าวเอาเลยอ้าว เอาเลย วิเทศวิเทศเลือกลูกเลือกเร็วเลือกเร็วเลือกเร็ว
วินเทอร์ซวยแล้ว
วันจันทร์
วินเทอร์ซวยแล้ว
วันจันทร์ลูก ไม่ใช่อันนี้อันนี้วันจันทร์กับสีฟ้าผิดนะลูกโอเค
A few minutes later.
ตาพี่พุทธแล้วตาพี่พุทธตาพี่พุทธ พุทธบอกแค่อะไรสีอะไรฉันยังจำไม่ได้เลย
วันศุกร์
เหลือชมพู เหลือชมพู
เดี๋ยวเดี๋ยว
สีเหลืองผิดวัน
ใคร
เอาหยิบวันมาวันนี้วันอะไรดูสิวันอะไรลูกวันวันพระฤหัสสีอะไร
สีอะไร
สีอะไร พฤหัสสีอะไรสีส้มอ่าสีส้มเอาประเทศหาสีส้มไม่เจอ อยู่ด้วยสีส้มอยู่ไหนหยิบมาหยิบมาเลยสีส้ม
มาหยิบมาเดี๋ยวก่อน
อ้าว เอาเก็บไว้เก็บไว้
ได้ได้อีกได้อีกชุดหนึ่งเดี๋ยวก่อนได้สองใบแล้วอ้าวหยิบวันหยิบวันมาหยิบวันเนี่ยหยิบมาวันอะไรวันศุกร์สีอะไร สีฟ้า อ้าวสีฟ้าหยิบสีฟ้ามา สีฟ้าอ้าวเก่งเก่ง
เฮ้ย อ่าได้อีก
ไอ้ได้อีกใบหนึ่งได้อีกใบหนึ่งเอาหยิบวันก่อน เอาก็หยิบมาสิ หยิบวันมาวันอะไรวันอาทิตย์สีอะไรสีแดงเอาหยิบสีแดงมาสีแดงอยู่ไหน
ห้ามแง้มห้ามแง้มเปิดเลยเปิดเลย
สีแดงอยู่ไหน แดงแดงแดงอุ้ยผิดแล้วสีชมพู
มี พอพอ
ผิดแล้วพอแล้วไม่ได้นี่สีชมพูผิดวันอ่าผิดวัน
ตา
ผมสลับอันนี้ได้ไหม
อ่าน้องวิเทิร์น
วินเทอร์ทำให้ตัวเองยากขึ้น
วิเทิร์นแล้วเร็ว เปิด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 วันก่อนที่ลูกเปิดวันก่อนไหม
ขอเปิดสีก่อนดีกว่า
หนูเปิดวันยังลูก
อ่าแล้วแต่แล้วแต่
อ่าแล้วแต่ วันอาทิตย์เปิด
ตา
เอาไป
แจ็คลี
น้องเช็ดตีนลูกเช็ดตีนลูกเช็ดตีน ตีนจำได้เอาวันอาทิตย์ สีเหลืองไม่ใช่ผิด ผิดลูกผิดครับอ้าว
ปิดปิดปิด อ่าพูด
พุธ
ทุกคนไม่ยอมกันเลย
วันอังคารสีชมพูเก่ง
เฮ้ย อ่ะพูดเปิดต่อยพูดเลย
เอาเปิดอีกเปิดอีกลูกเปิดอีกเปิดอีกลูก สีอะไรสีเหลือง
อันนั้นเหลืองหรือส้มอ่ะ
เหลืองแล้วส้มเหรอ
น่าจะส้มน่าจะส้มเหลือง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 เหมือนอ่อนกว่านี้ครับ
ส้มอ่ะ ตลกส้ม วันจันทร์ไม่ใช่ผิด อ้าว ไอ้ปอปอเช่ปอเช่ปอเช่
อ่ะปอเช่ ฟัง
เดี๋ยวก่อนวัน
ฟังไม่ยอม
อ้าวปอเช่เปิดมาเปิดมาใบหนึ่งเร็ว
เปิดเลยเปิดเลยลูกเปิดเลยเปิดเลย
สีอะไรสีอะไรดูดิสีอะไรสีเหลืองเอาหาวันจันทร์ไม่เจอวันจันทร์อยู่ไหน
มีช่วยด้วย
เฮ้ยคือมันอะไรไม่ใช่โดนหลอกนะเห็นไหมเอาเอาวันนี้เร็วเร็ว
ไม่ใช่ โดนหลอกหลอก
เอาสู้เร็ว เดี๋ยวเธอวันจันทร์เหลืองเกสีเขียววันพุธเก
เออ เอาท้ายเอาท้าย
เอาท้ายมาวันอาทิตย์ทำไมเป็นสีนี้ล่ะ
อ้าว อ้าว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครผิด
ฮะใครผิดไหนดูสิ วันศุกร์ สีฟ้า
นี่ครับ
อันนี้สีอะไรเนี่ย
แดงครับ
อันนี้เป็นแดงแล้วทำไมมามาแค่หยิบสีแดงมาพฤหัสอ่ะอันนี้พอเป็นสีส้ม แต่ว่ากลับกันอ๋อ
อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
ถือว่าทุกคนเสมอกันนะ
อ่า เอ้เก่ง
เก่งมาก
เรา คือ O I C อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
คุณน้องปอร์เช่เนี่ยเป็นออทิสติกบกพร่องทางสติปัญญา แล้วก็บกพร่องในร่างกายอีกหลายๆอย่างพวกกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยภายในอย่างนี้ เรามองไม่เห็นนอกจากคุณหมอที่จะวิเคราะห์วิจัยออกมา แต่น้องเนี่ย เป็นตั้งแต่เล็กแต่น้องก็พัฒนามาเรื่อยๆจนอยู่ทุกวันนี้ แต่ว่าจะจะมาถึงวันนี้ได้มันก็ผ่านอุปสรรคอะไรมาเยอะแต่พัฒนาการน้องอะตอนนี้ดีขึ้นไหมดีขึ้นมาเดิมเยอะเมื่อก่อนปอร์เช่ไม่ได้เป็นอย่างนี้ปอร์เช่เมื่อก่อนเนี่ยจะนั่งอย่างนี้ไม่ได้ จะต้องลุกลี้ลุกลนไปแต่คุณพ่อก็ต้องยอมแต่คุณพ่อจะไปไหนก็แล้วแต่ถึงน้องจะเป็นเด็กพิเศษยังไม่ไม่นิ่งขนาดนี้สมัยก่อนไปเนี่ย ว่าเราก็ต้องบอกคนรอบข้าง บางทีเราไปทานข้าวอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกว่าลูกเราเป็นเด็กพิเศษนะถ้าเกิดว่าบางทีเขา alert หรือว่าเสียงดังอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ขอโทษด้วย เพราะว่าเราทำเพื่ออะไรเราก็ทำเพื่อลูก เราทำเพื่อลูกเราเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่มีใครทำแทนเรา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 มั่นใจตัวเองกับครอบครัวว่าเราสามารถ พัฒนาน้องได้ เพราะเรามีช่องทางช่องทางก็คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวเขา ช่วยกันเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำอย่างนี้ แล้วปอร์เช่บั้นปลายชีวิตจะยืนในสังคมได้ยังไง ถือว่าปอร์เช่ได้มาทางนี้ไม่มากก็น้อยสักห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์คุณพ่อก็พอใจ อันนี้คือเรา เราเล่าสู่กันฟังแต่ว่าเรา ที่ฟังไปแล้วครอบครัวอื่นฟังไปแล้วจะพัฒนาได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีนะลูกเข้าใจไหมอย่าเพิ่งหลับนะ <laughs> อย่าเพิ่งหลับ
พอเช่ชอบไปเที่ยวไหนอะ
ไปเที่ยวไหนลูก ไปทะเลปอร์เช่ชอบไปทะเลลูก
ไปทะเลมันมันสนุก
สนุกปอร์เช่ชอบไปทะเลไหมลูก
ไป
ชอบแล้วปอร์เช่กลัวอะไร
น้ำ
กลัวหลามอ้าวกลัวหลามจะไปทะเลได้ยังไงอ่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเด็กเหมือนพี่พอเช่ไม่ได้ฝึกฝนมาจะมีอาการเป็นยังไงเหรอคะ
ก็ คือเหมือนกับถ้าเกิดไปพูดภาษาเพลินๆก็เลื่อนลอย ไปไม่มีไม่มีจุดหมายบางทีไปออกจากบ้านปุ๊บเนี่ยเด็กที่ไม่ได้การฝึกพัฒนากับฝึกฝนมาเนี่ยบางทีออกจากบ้านไปแล้วก็ไม่กลับ คือเขาไม่สามารถกลับได้ เหมือนกับไปเรียน ไปแล้วเนี่ยไม่รู้ถึงเวลาว่าจะต้องมารอจุดพ่อแม่ยังไง
ต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ถึงจะให้พี่พอเช่ใช้ชีวิตประจำวันได้
คือชีวิตประจำวันมันเรื่องปกติแต่อนาคต อนาคตเนี่ยคุณพ่อเตรียมตั้งแต่รู้ว่าลูกเป็นรู้ว่าปอร์เช่เป็นอย่างนี้เลยว่าเตรียมอนาคตยังไงคุณพ่อก็หาเช้ากินค่ำครอบครัวก็มาแบบพื้นๆล่างๆแต่เราทำงี้คืออันดับแรกเราคือออม คุณพ่อออมตั้งแต่รู้ว่าลูกเราเป็นอย่างนี้ แล้วคุณพ่อก็วางแผนว่าถ้าออมไปสักพักหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดมาถึงจุดที่ว่าเราหยุดออมแล้วน้องพัฒนาการที่ดีขึ้น เราก็จะต้องเบี่ยงเบนไปที่โฟกัสที่น้องกำลังทำอยู่ทุกวันนี้แต่ออมเราก็ยังออมเหมือนเดิมออมไว้เพื่ออนาคตวันข้างหน้าไม่แน่นอนแต่ว่าคุณพ่อวางแผนได้หมดเลยว่าบั้นปลายชีวิตถ้าปอร์เช่ไม่ได้ทำงานที่มูลนิธิแล้วหรือว่าหมดสัญญาน้องไม่ได้ทำแล้วคุณพ่อก็กะว่า จะไปทำงานปอร์เช่ไปฝึกทำด้านเกษตร ให้เขาใช้ชีวิตประจำวันให้ได้แต่ออมเราก็เก็บไว้เพื่อว่าไว้เวลาฉุกเฉินเราจะไม่ออกนี่คือการวางแผนของคุณพ่อ อนาคตวันข้างหน้ามันไม่แน่นอนตอนเช้าหนูตื่นมาหนูไปโรงเรียนใช่ไหมลูกตื่นเช้ามาทำอะไรก่อน
ตื่นเช้ามาพับผ้าห่มปิดแอร์แล้วก็ไปห้องน้ำไปอาบน้ำแปรงฟันเสร็จแล้วแล้วก็ลงไปแล้วก็ใส่ชุดแล้วก็ลงไปทานข้าวแล้วก็ทานข้าวเสร็จแล้วก็ใส่ถุงเท้าแล้วก็ใส่รองเท้าไปโรงเรียน
เอาเก่งมากแล้วทุกอย่างทุกอย่างลูกทำหมดเลยใช่ไหมลูกทุกอย่างเลยแต่งตัวเสื้อผ้าแปรงฟัน ทุกอย่างเลยลูกเก่งที่สุดเลย
พ่อคุณแม่ไม่ต้องทำอะไรให้เลยเหรอ
คุณพ่อคุณแม่ตื่นสาย
<laughs> ถามอีกไหมหรือจะให้คุณพ่อถามน้องพุทธว่าตอนนี้น้องพุทธอายุเท่าไหร่
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดแล้วน้องพุทธเรียนหนังสืออยู่แล้วใช้ชีวิตประจำวันยังไงบ้างทุกวันนี้ช่วยคุณพ่อคุณแม่อะไรบ้างไหม เออ
บางครั้งบางครั้งหนูก็รีดผ้าเองค่ะ
อ๋อเก่งที่สุดลูก
แล้วก็ เอ่อประมาณสองวันที่ผ่านมา แม่หนูสอนหนูว่าว่าซักผ้ายังไงค่ะ
เก่งมาก ต้องถามว่าเช่ได้ปอเช่ซักผ้าเป็นไหม
พี่พอเช่ซักผ้าเป็นไหม
เป็นซักแบบไหน อันนี้รีดแล้วไม่ได้ซัก
เป้าหมายนะครับในการที่เรามีลูกเนี่ยเราต้องมองเห็นอนาคตของลูกเราให้ชัดเจนเราจะต้องวางแผนลูกของเราตั้งแต่ตอนนี้นะครับพยายามอดทนหน่อย ลูกของเราเนี่ยมันจะต้องฝึกซ้ำฝึกบ่อยนะครับอย่างเช่นการไปเรียนหนังสือเนี่ยอาจจะมีปัญหาในการเข้าร่วมสังคมกับคนอื่นเราก็ต้องค่อยๆปรับตัวให้เข้ากับเขาสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องวางแผนว่าต่อไปนี้ลูกเราอนาคตข้างหน้านะครับจะต้องมีงานทำ จะต้องมีรายได้สามารถอยู่ด้วยตัวเองให้ได้สามารถมีครอบครัวได้นะคุณแม่อย่าไปทัศนคติเก่าๆว่าเด็กน้องเหล่านี้นะครับไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ไม่สามารถพัฒนาการได้เพราะฉะนั้นเรานะครับอย่าท้อต้องอดทนให้ได้เพราะมันเป็นเรื่องยาก ผมเข้าใจในการที่จะประสบความสำเร็จในการวางแผนอนาคตเราพยายามดูว่าความรู้ความสามารถเขา เขาชอบอะไรบางทีเราอาจจะยังไม่ได้เห็นชัดเจนตอนนี้แต่หน้าที่ของเราคุณพ่อคุณแม่คือเติมอะไรแล้วแต่ที่เขาขาดเพราะฉะนั้น อนาคตของเขาเนี่ยนะครับเราสามารถวางแผนได้แต่ที่สำคัญสุดคือพ่อแม่ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วรับรองได้ถึงแม้จะล้มบ้าง ลุกล้มบ้างลุกขึ้นบ้างนะครับก็ขอให้ ไปให้ถึงปลายทางให้ได้ครับ
เท่าที่ดูนะ คุณพ่อเขาดูแลพี่ปอร์เช่เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ดูแลดีครับ ถ้าเขาดูแลจนโตได้ขนาดนี้ก็ก็เก่งมากเลยครับ
สมมุติถ้าจินตนาการเราต้องดูแลพี่ปอร์เช่นะคิดว่าคิดว่าดูแลยากยังไงครับ
ว่าน่าจะไม่ยากนะครับ ถ้าเราดูแลเราก็คงดูต้องดูแลแบบเขาคือคนปกติ เขาคือเด็กปกติ เขาไม่ได้เป็นอะไร
วินเทอร์มีเพื่อนที่โรงเรียนอะไรแบบนี้ที่เป็นแบบพี่ปอร์เช่มีไหมครับ
มีครับ
เป็นเพื่อนเลยปะหรือว่าเป็นใครเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นเป็นเพื่อนครับ
อ๋อแล้วแล้วแล้วอะไรที่เรารู้สึกว่าเขาไม่เหมือนคนปกติแตกต่างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยที่เราบอก
คือเขาเป็นเขาเหมือนเด็กครับ
อ๋อเช่นยังไงบ้างอ่ะ
นิสัยเขาแบบเหมือนเด็กเพราะว่าตอนเขาพูดนะครับเขาไม่ได้พูดออกมาเป็นประโยคเขาพูดค่อยๆพูดออกมาเป็นทีละคำทีละคำทีละคำ
เมื่อกี้ที่เล่นเกมกับพี่ปอร์เช่เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากค่ะ พี่ปอร์เช่เขาน่ารักมาก เขาได้ตั้งห้าคู่อะค่ะ เขาแบบเก่งมากค่ะ
คิดว่าพี่ปอร์เช่เขาแบบคุยกันรู้เรื่องไหมเป็นเพื่อนเราได้ไหม
เป็นได้ค่ะ เขาคุย เขาก็คุยเหมือนเด็กปกตินั่นแหละค่ะ แค่พูดเป็นคำๆ แต่ว่าคำคำนั้นมันก็พูดแบบชัด แล้วก็ได้ยินค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราสมมติอนาคตเจอเพื่อนที่เป็นแบบพี่ปอร์เช่อย่างเงี้ยคิดว่าเราอยากจะทำความรู้จักกับเขายังไง
ก็ทำเหมือนเขาเป็นเด็กปกติเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็เป็นเด็กปกติ แค่ทำความรู้จักกับเรา เราทำความรู้จักกับเขา แล้วก็ให้เขารู้สึกสบายค่ะ
ปอร์เช่เป็นยังไงบ้างคะลูก
พี่พี่ปอร์เช่รู้สึกสมองเหมือนเด็ก
เหมือนเด็กเหรอ
เจ็ดขวบ
เท่าหนูสิ
หนูหกขวบ
อ๋อแสดงว่าพี่ปอร์เช่เป็นเพื่อนหนูได้
ใช่
แล้วตอนที่เล่นเกมกันเป็นยังไงบ้างอะใครชนะ
ชนะเหมือนกันทุกคน
ชนะทุกคนอ่าแล้วแล้วคุณคุณพ่อพี่ปอร์เช่ใจดีไหมคะ
ใจดี
คุยอะไรกับคุณพ่อพี่ปอร์เช่บ้าง
จะไม่ได้แหละ
Oh I see อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง